ในที่สุดความพยายามก็เห็นผล อินทผลัมของสวน 2 กิโลแรกจะออกเดินทางแล้ว คนอื่นอาจจะมองว่า 2 กิโลธรรมดาธรรมดา แต่สำหรับเรามันพิเศษมากเลยครับ เพราะมันเป็นอินทผลัมที่ส่งทางออนไลน์ครั้งแรกของสวน ก่อนหน้านี้พอถึงฤดูเก็บเกี่ยว ที่สวนก็จะตัดแล้วก็ทยอยไปขายตามข้างทาง เพราะทางโซเชียลครูเขาก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่พอมาเจอเราครั้งนี้ เราก็ไม่เก่งนะครับ พอจับพลัดจับผลูไปได้ พอมีวิชาครูพักลักจำติดตัวกับเขาอยู่ ถือเป็นการเจอกันที่ลงตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คนหนึ่งรู้เรื่องอินทผลัมเป็นอย่างดี พร้อมที่จะสอน กับอีกคนพร้อมที่จะเอาทุกอย่าง นี่ให้ดูอินทผลัมที่สวนก่อนครับ มีสองทลายแรกที่มันออกก่อนเพื่อน เป็นพันธุ์บาฮีเหลืองหวานกรอบอร่อยครับ ตัดสดๆลงมาครูเขาบอกว่าต้องเอามาตัดแต่งกิ่งก่อน เอามาเช็ดทำความสะอาด ถ้ายังไม่กินเนี่ยเราจะยังไม่ล้างน้ำนะครับ เพราะถ้ามันโดนน้ำลูกมันจะแตก ลูกมันจะอมน้ำ แล้วรู้ไหมครับ อีกอย่างที่เราดีใจไม่ใช่เรื่องน้ำหนัก หรือเรื่องจำนวนอะไรหรอกครับ มันคือครั้งแรกครับ ขึ้นชื่อว่าครั้งแรกอะมันมักมีอะไรซ่อนอยู่ ขึ้นชื่อว่าผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนาดน้ำหนักแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ ถึงเราจะมีประสบการณ์